ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิด ธรรม ธาตุทั้งหมด เพื่อให้เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ ประกอบขึ้น เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นเส้นทาง ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมธาตุทั้งหมด เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้ประกอบ เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างขึ้นให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อาหาร เป็น พืช เป็นเห็ดเป็นสาหร่ายเป็นแร่ธาตุ ไม่นำ ซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นชาวศิวิไลซ์บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกัลยาณมิตร ชาวศิวิไลซ์ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่รวมกันเป็นชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไลซ์ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ดำเนินไปด้วย มักน้อยสันโดษ พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นศูนย์กลาง ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ความมั่นคง ยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ ปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแหล่งรวม ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางไหลเวียน หล่อเลี้ยงในทุกตำแหน่งของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ปกติสุขสงบร่มเย็น ประสบความสำเร็จ ที่ทำให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธรรมธาตุ ให้เกิดเป็นธรรมธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทำให้ ทุกรายละเอียด ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาดูแล ตรวจตรา ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้อยู่ในปกติของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นปกติของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ปกติเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ต้นแบบแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของกายพระ ต้นธาตุต้นธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย กายพระต้นธาตุต้นธรรม คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง กายพระต้นธาตุต้นธรรมทุกพระองค์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของกาย พระต้นธาตุต้นธรรมทุกพระองค์ ที่มีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ตรวจตรา กายพระต้นธาตุต้นธรรมทุกพระองค์ นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งมีวิญญาณธาตุ ไม่มีวิญญาณธาตุ ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแลตรวจตรา จากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งกันและกัน เป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลาย ซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างมีตัวตน สงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรือง ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ไหลเวียน อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นโอกาส ให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมธาตุทั้งหมดอย่างปลอดภัยไม่ประมาท เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมธาตุ ที่เป็นส่วนของ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุ ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ให้เกิดเป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ใน ปกติ ของ ชีวิตเป็นยังอยู่ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ได้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างปกติ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เหมาะสม ในการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมธาตุทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมธาตุของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ธรรมทุกธรรม ได้ประโยชน์จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุให้เป็นส่วนของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ธรรมทุกธรรมยุติการเบียดเบียน เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทุกธรรม เข้าสู่สงบสุข สันติภาพ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริงของตนเอง ในการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ รวบรวมรักษาทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยุติโครงสร้างกทมคอ ยุติการบังคับ ของกิเลสที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ที่ทำให้เกิดเป็นซาก คน สัตว์สิ่งของ ยุติการนำเอาซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ นำมาทำให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งทั้งส่วนธาตุละเอียด ส่วนธาตุหยาบ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ อยู่ตลอดเวลา เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการเดินทางไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่พึ่งพาอาศัย หล่อเลี้ยงดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา รับรู้ อย่างละเอียด รับรู้ถึงธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดเวลา เป็นงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่กันไม่แตกแยก ดูแล รวบรวมรักษากันไว้ เพื่อให้อยู่ในสภาวะของการ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อทำให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อธรรมทุกธรรม จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร